बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมที่ช่อง YouTube เช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในเช้าวันนี้ ผมก็จะได้นำเอารูปถ่ายขนาดบูชาของหลวงพ่อกวยที่ท่าน ได้จารมือไว้นะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ เป็นวัตถุมงคลที่ทันตัวหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็มีดหมอหลวงพ่อเดิม ด้ามงาฝักไม้ที่ผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพโดยตรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นของท้องถิ่นทั้งนั้น นะฮะ จะเอามาให้พี่น้องได้ชมในวันนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผม อยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ แต่อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาด เนื่องจากว่า ไอ ดี ไลน์เป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆ เมื่อชมวิดีโอจบแล้ว ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เรื่องราวนะครับ วิดีโอก็จะทำพยายามทำสั้นๆนะฮะตอนนี้ เพื่อที่จะเป็นการรีวิวให้กับพี่น้องอได้ชมวัตถุมงคล แบบ สั้นกระทัดรัดนะ <laughs> คือบางทีนี่ผมจะทำวิดีโอค่อนข้างยาวนะฮะ บางทีก็จะเอาวัตถุมงคลหลายๆชิ้นมา ทำในวิดีโอเดียว เพราะฉะนั้นรายละเอียดมันจึงยาวนะครับ วันนี้ผมนำมาสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นจาก เริ่มต้นจากรูปถ่ายหลวงพ่อกวยก่อนนะครับ มาดู รูปถ่ายหลวงพ่อกวยบานนี้นะครับ นี่ เป็นภาพที่ท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับ นี่ นี่ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ นั่งในท่า ขัดสมาธินะครับ แล้วก็ ทางหลังท่านเนี่ย เป็น น่าน่าจะเป็นในกุฏิเพราะว่าเป็นกระดานไม้อยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ สมัยก่อนนี้วัดหลวงพ่อกวยก็ยังไม่เจริญเท่าไหร่นะอยู่กลางทุ่งเลยนะครับ กุฏิก็เป็นกุฏิไม้เมื่อสมัยก่อนเห็นไหมครับ เราจะเห็นกระดานอยู่ด้านหลังของท่าน ท่านนั่งตัวตรงเหมือนอย่างหลวงพ่อเดิมนั่นแหละครับนะครับ อ่า แล้วตรงนี้เขียนด้วยนะครับ เขียนบอกถ่ายเมื่ออายุนะครับ ถ่ายเมื่ออายุ แต่บริเวณที่ บริเวณที่เขียนอายุไว้เนี่ยแปะด้วยเงินขวัญถุงก็คือแบงค์ยี่สิบ นะฮะและท่านก็จาร ท่านก็จารด้วยมือของท่านเนี่ยจารยันด้วยมือของท่านนะครับ นามะอาอุตรงกลางนะครับ นี่ แล้วก็ แต่ว่าเงินขวัญถุงอันนี้มันขาดแหว่งไปหน่อยนึงนะครับ เนี่ย ขาดแหว่งไปหน่อยนึง เรามาดู ไม้ไม้เก่ามากนะครับเขาเก็บมาตั้งแต่ นานแล้วนะครับภาพพวกนี้เก็บมานานมากนะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่อกวยท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่เห็นไหมไม้ยังเป็นไม้กระดานอยู่นะด้านหลังท่านนะครับ เป็นไม้กระดานอยู่ และท่านก็จารมือของท่านนะครับ จารด้วยพระคาถาปิโยนะครับ พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่เป็นเมตตามหานิยมผูกมิตรกับมนุษย์ ผูกมิตรกับเทพเทวาเทวดาทั้งหลายอินพรหมทั้งหลายนะครับ เนี่ยพระคาถาเขาเรียกว่าพระคาถาปิโยเป็นพระคาถาเมตตาผูกมิตรกับผู้คนผูกมิตรกับมนุษย์ผูกมิตรกับ เทพเทวานะฮะ บนชั้นฟ้านู่นนะครับ จึงถือว่าเป็นพระคาถาอีกบทหนึ่งที่มีความเข้มขลังที่มีความ เป็นเมตตามหานิยมสูงนะครับนี่หลวงพ่อกวยท่านกระจารด้วยมือนะครับ พระคาถาบทนี้ อ่านว่าปิโย เทวมนุษสานังนะฮะ นี่ปิโยเทวมนุษสานัง ปิโยพรหมา นมุตตโมนะฮะนมุตตโมนะครับ พระคาถาปิโยนะครับปิโยเทวมนุษสานัง ปิโยพรหมา นมุตตโมนะครับ แล้วก็ปิดทองเขาเรียกว่าปิดทองคำเปลวแผ่นทองคำเปลวไว้ แล้วรูปเนี่ยถ่ายที่สหศิลป์ นะครับสหศิลป์ที่ไหนเนี่ยท่าช้าง ท่าช้างนี่อยู่ตรงไหนแถวสุพรรณหรือเปล่านะ ห้องภาพสหศิลป์ท่าช้างนะครับ นี่ แล้วก็ บอกพศด้วยนะวันที่หนึ่งอะไรนี่เออเออนี่นี่เขาบอก ณ วันที่หนึ่ง ตุลาคม วันที่หนึ่งตุลาคมอะไรเนาะนี่เนาะ มันเลือนลางไปหมดแล้วนะครับ นะวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยตรงเนี้ยพศอะไรก็ไม่รู้นะ นี่เขียนไว้นะครับ ถือว่าเป็นภาพถ่ายที่ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนี่มีประสบการณ์สูงนะครับ ทางด้านเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด ครบทุกอย่างนะครับภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนี่นะครับเหมาะที่เราจะนำไปติดไว้ในบริษัท ห้างร้านสถานที่ทำงานหรือแม้กระทั่งบ้านเรือนของเรานะครับ เป็นสิริมงคลเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านมีบารมีสูงนะครับเราจะเห็นว่า ภาพถ่ายของท่านขนาดห้อยคอเนี่ยนะครับ เนี่ย เพิ่งถ่ายออกมาเมื่อประมาณสี่ปีห้าปีเนี่ยแต่ประสบการณ์สูงนะฮะ คนนำไปคล้องคอโดนยิงโดนแทงโดนฟันไม่เข้าเลยนะครับออกข่าวหนังสือพิมพ์ออกข่าวทีวีก็หลายช่องแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนั้นมีประสบการณ์สูงทุกอย่างเลยนะฮะและก็ราคาแพงทั้งทุกอย่างนะฮะรูปถ่าย ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะเป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ย ขนาดห้อยคอนี้นะราคาเป็นแสนนะฮะราคาเป็นแสนนะ แล้วรูปถ่ายปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยโอ้โหราคาหลักแสนหลักล้านเลยนะ ของหลวงพ่อกวยนี่เป็นพระ กึ่งพุทธกาลที่มีราคาแพงที่สุดในบรรดามีนะฮะ ในบรรดามีในยุคพระเกจิตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยขึ้นมาเนี่ย ยังไม่เห็นว่า วัตถุมงคลของ หลวงพ่อกวยเนี่ย จะแพ้เกจิอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับมีราคาแพงมากมีราคาแพงมากหลักแสนหลักล้านนะเอาอ่านะฮะหลักแสนหลักล้านนะสำหรับหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ย เป็นผ้าที่มีมีราคาแพงบารมีสูงนะบารมีสูง นี่ ตรงนี้เป็นเงินขวัญถุงนะครับเป็นเงินขวัญถุง แม่อยากจะรู้พศจังเลยเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาผมมันเลือนลางไปหมดแล้วไง เลือนลางไปหมดแล้ว เก่ามากนะอันนี้เก่ามากนะ นี่นะครับ เก่าจริงๆ หน้าตาหลวงพ่อกวยท่านก็ยังไม่ไม่ชราภาพเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าประมาณสัก เจ็ดสิบกว่าปีนะประมาณนี้นะครับ ภาพนี้นะ น่าจะราวปีพศสองพัน ห้าร้อยขึ้นมานะครับ นี่ อ่ะ หนึ่งชิ้นไปแล้วสำหรับของหลวงพ่อกวยนะ ที่ทันท่านนี่หายากนะอันนี้ทันท่านเลยนะครับทันท่านและก็ลายมือของท่านท่านจารย์พระคาถา ปิโยเป็นพระคาถาเมตตามหานิยมเป็นพระคาถาผูกมิตรกับมนุษย์ผูกมิตรกับเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ นี่แล้วก็เงินขวัญถุงด้วยนะครับ เนี่ย อ่ะตอนนี้มาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นของหลวงพ่อเดิมผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพนะครับชิ้นนี้ ก็การสไตล์การเก็บก็แบบชาวบ้านนั่นแหละครับแบบบ้านๆเลยนะนี่ ของหลวงพ่อกวยนี่หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อเดิมนี่นะครับ ของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมนี่เป็นอาจารย์หลวงพ่อกวยนะครับเป็นอาจารย์ เนี่ยหลวงพ่อกวยท่านก็มาฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชาคาถาอาคม ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ท่านเรียนอยู่หลายปีนะครับเรียนอยู่กับหลวงพ่อเดิมหลายปีแล้วก็กลับมา อยู่วัดบ้านแคหรือวัดโฆสิตารามเนี่ยในราวปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับ ต้นสงครามโลกนะต้นสงครามโลก เนี่ย ในยุคนั้นหลวงพ่อกวยท่านก็ กลับไปที่วัดแล้วก็ เรียกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาตามไปสักนะตามไปสักยันกับหลวงพ่อกวยนี่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ เนี่ย ท่านก็เรียนไปจากหลวงพ่อเดิมเนี่ยเยอะ มาดูมีดด้ามนี้นะครับ ดูงาดูความเก่าความแห้งของงานะครับ เห็นไหมคราบใครที่เขาเก็บกันเดิมๆแบบชาวบ้านนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะแต่ถ้าเก็บแบบ คหบดีอยู่ในบ้านคหบดีเนี่ย มีดก็จะมีสภาพเอี่ยมกว่านี้เยอะนะฮะมีดพวกนี้เขาวาง วางไว้ในห้องพระอย่างที่ผมพูดอยู่เป็นประจำว่า เมื่อวางไว้อยู่ในห้องพระก็ตากลมตากฝุ่น เวลาฝนเวลาหน้าฝนก็ชื้นเวลาหน้าแล้งก็ร้อนเวลาหน้าหนาวก็หนาวอย่างเงี้ยนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชื้นผ่านฝุ่นผ่านละอองผ่านอากาศ มันก็เลยมีมีสภาพเป็นแบบนี้ มีดถูกใช้ในยุครุ่นปู่รุ่นพ่อนะฮะแต่ถูกเก็บยาวถูกเก็บยาวมารุ่น ลูกรุ่นหลานเนี่ยนะครับ นี่ เนี่ยเราดูความเก่านะครับผมไม่ได้ทำความสะอาดเลยด้านในนี้ไอ้ด้านนอกนี่นะครับ ดูไม้ที่แห้ง พี่น้องท่านเข้ามาใหม่ๆเนี่ยท่านจำธรรมชาติเหล่านี้นะครับ จำธรรมชาติคราบไคลที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติสภาพการเก็บของชาวบ้านเนี่ย แล้วก็การแตกการลั่นการร้าวการแห้งของไม้นะครับสนิมของโลหะความปราณีตของแหม นะครับสนิมที่เกิดขึ้นตามแหมเนี่ยนะครับ พี่น้องก็ต้องพิจารณาจดจำให้ดีนะครับ ความละเอียดของแหมความละเอียดของช่างมืออาชีพซึ่งเป็นช่างทางพยุหะเป็นร้านเงินร้านทองของชาวจีนนะครับ เพราะฉะนั้น ความเป็นมืออาชีพของช่างเงินช่างทองเหล่านี้ มีมีความเป็นมืออาชีพสูงมีความปราณีตสูงนะครับ ต่างจากของเก๊นะครับของเก๊นี่หยาบๆมากเลยนะครับเกรดของวัสดุเนี่ย ของเก๊ก็จะมักจะเป็นพวกทองเหลืองทองแดง แต่ว่าของแท้เนี่ยเขาจะมีความปราณีตเส้นลวดเป็นเงินหรือเป็นทองคำนะครับ เนี่ยนะครับต้องดูต้องดูเกรดของวัสดุด้วยนะครับ ดูความแห้งของไม้อย่าให้ขัดแย้งกันนะครับดูความแห้งของโลหะดูความเก่าของโลหะ นะครับ เส้นลวดเส้นแหมเส้นเงินความเป็นมืออาชีพตรงนี้บริเวณตรงนี้เป็นนาคนะจำไว้ให้ดีตรงนี้เป็นนาคไม่ใช่ทองแดงไม่ใช่ทองเหลือง ถ้าเป็นทองแดงทองเหลืองแล้วบอกว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมผมตีเกเลยนะครับผมไม่เอาไว้เลย ไม่เก็บแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับที่เป็นทองแดงทองเหลืองบริเวณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นนาคหรือเงินเท่านั้นนะครับ ส่วนงาก็ต้องมีความแห้งความเก่าตามกาลเวลาเนื่องจากว่ามีดมีอายุประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีนี่นะครับมันก็เหมือนคนอายุแปดสิบเก้าสิบ ปีจะมา เต่งตึงอ้อๆเหมือนเด็กอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เหมือนสาว สิบเจ็ด สิบแปด นี่มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อผ่านมา แปดสิบเก้าสิบ ปีมันก็จะต้องเหี่ยวจะต้องย่นจะต้องแห้งจะต้องลั่นล้าวชำรุด มันจะต้องไม่เอี่ยมอ่องอรไทยเหมือนของใหม่นะครับ แม้แต่เก็บมาดีเก็บมาดีก็จะปรากฏความแห้งนะปรากฏความแห้งความคล้ำคล้าของโลหะนะครับ นี่เห็นไหมครับเราดู งาเก่านี่เป็นลักษณะอย่างไรนี่เห็นไหมครับเนี่ยงาเก่าๆเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ งาเก่างาแท้แยกงาออกจากกระดูกแยกงาออกจากเรซินแยกงาออกจากเขี้ยวจากเขาจากพลาสติกให้ได้นะครับ มองปั๊บให้รู้ว่าเป็นงานะ ระหว่างงากับกระดูกงากับเขี้ยวงากับเขาเนี่ยราคามันต่างกันนะครับ นี่เห็นไหมครับข้างนอกแค่ข้างนอกอย่างเดียวเนี่ยเราก็บอก เก๊แท้ไปได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ วัด ข้างในอีกทีหนึ่งนะข้างในอีกทีหนึ่งเนี่ยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราดูข้างในนะครับ อ่าข้างในอ่ะข้างนอกแห้งนะครับข้างนอกแห้งข้างนอกเก่าเนี่ยนะครับ มันจะต้องไม่ขัดแย้งกับด้านในนะ ด้านในก็จะต้องแห้งเก่าเหมือนกัน เห็นไหมครับแห้งเก่าผุเหมือนกัน ทุกจุดไม่มีอะไรขัดแย้งกันทางธรรมชาตินะครับ นี่ นะครับเนี่ยแบบเนี้ย แท้นับหนึ่งเลยอย่างเงี้ยนะครับแท้นับหนึ่งเลย อ่า ทีนี้เรามาดูพวก อ่าธรรมชาติตาม โลหะที่ว่าเป็นใบมีดเนี่ย นะครับ ดูธรรมชาติพวกนี้ เนี่ยบริเวณนี้สำคัญนะครับ บริเวณกั่นมีดเนี่ยสำคัญนะครับมันจะบ่งบอกว่ามีดมีรอยถอดมีรอยชำรุดมาหรือเปล่านะครับเราสังเกตจากอะไรถึงจะรู้ว่ามีดมีรอยถอดมีรอยชำรุดก็สังเกตจากคราบไคลที่ปกคลุมบริเวณกั่นมีดนี่แหละครับ บริเวณกั่นมีดเนี่ยเห็นไหมครับ คราบไคลเขาเดิมๆฝุ่นเขาเดิมๆไม่มีรอยขยับเขยื้อนบริเวณกั่นมีด นี่เห็นไหมครับบริเวณกั่นมีดไม่มีรอยขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้น คราบไคลสนิม เห็นไหมครับ เป็นคราบไคลเดียวกัน เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าใบมีด ใบมีดกับด้ามเป็นของคู่ตัวมานะครับ ตอนนี้สังเกตธรรมชาติของใบมีดมีความเก่า ตามกาลเวลาไหมเพราะว่ามีดมันมีอายุประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีเนี่ยมันต้องมีความเก่าตามกาลเวลานะครับ เหล็กเก่าจะต้องไม่มีแสงแวววาวแวบวับสดใส เหล็กเก่าจะต้องมีความคร่ำคร่า คราบไคลจะต้องปรากฏ ในร่องสิ่วจะเป็นจุดสำคัญมากในร่องสิ่วนะฮะในร่องการตอกจะเป็นจุดสำคัญมากเนื่องจากว่า ถ้าเป็นการตอกใหม่เนี่ยเป็นการตอกใหม่รอยร่องตอกพวกนี้มันจะมีแสงแวววาวสดใสใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นการตอก การสังเกตร่องตอกของสิ่วเนี่ยนะครับ มันจะบ่งบอกถึงว่าตอกเก่าหรือตอกใหม่นะครับ นี่นะครับ แล้วรอยตอกจะต้องเป็นรอยตอกจากมือไม่ใช่รอยปั๊มจากเครื่องหรือว่าเป็นการหล่อนะครับ นะครับเนี่ยไหมครับมันเราสังเกตดูตามขอบขอบร่องนะครับมันจะมีเหลี่ยมมีมุมมีเสี้ยนมีความไม่สม่ำเสมอซึ่ง มันเป็นการตอกสิ่วย้ำๆย้ำๆหลายๆครั้งนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการตอกมือหรือเป็นการผลิตมาจากมือ มีดหลวงพ่อเดิมต้องเป็นการผลิตมาจากมือเท่านั้นไม่ใช่ปั๊มไม่ใช่หล่อนะครับถ้าปั๊มและหล่อนี่ตีเก๊ได้เลยนะครับ ธรรมชาติ กรรมวิธีพวกนี้จะบอกความเก๊ความแท้กับเราได้เลยนะครับ เพราะมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นมีดที่เขาทำมาจากมือตีตีขึ้นมาจากมือโดยตรงไม่ใช่หล่อไม่ใช่ปั๊มนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้มีดปั๊มออกมาเยอะแต่ว่าจะเป็นพวกหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันเป็น มันจะไปปลอมแปลงมีด สายลูกศิษย์ท่านเป็นส่วนใหญ่นะสายหลวงพ่อเดิมส่วนหลวงพ่อเดิมเนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นประเภทมีดปั๊มนะครับ ต้องเป็นการ ต้องเป็นการหล่อไอ้ต้องเป็นการตีขึ้นมาจากมือนะฮะต้องการเป็นการตีขึ้นมาจากมือ เมื่อเราดูเหล็กมันมีความเก่าคร่ำคร่าได้นะครับกรรมวิธีถูกต้องธรรมชาติเขาไม่ได้ขัดแย้งกับ พวกด้ามพวกฝักนะครับ อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีความเก่าตามธรรมชาติมีความผุตามธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยพวกคราบไคลพวกนี้นะมีความผุตามธรรมชาติมีความเก่าตามธรรมชาติ อ่าเมื่อความเก่าได้กรรมวิธีถูกต้องแต่นี้มาสังเกต ศึกษาลายมือช่างนะครับจำลายมือช่างให้ดีนะ จำลายมือช่างให้ดีเห็นไหมพวกธนาคารเนี่ยเขาจะต้อง ถ้าเซ็นไม่เหมือนนี่ถ้าเซ็นไม่เหมือนเดิมนี่ต้องไปเซ็นใหม่นะเบิกยากนะ <laughs> ถ้าถ้าลายมือคนละลายมือเนี่ยนะเขาไม่ให้เซ็นเขาไม่ให้รับเงินนะ ต้องไปหาหลักฐานต้องอะไรมาเยอะเลยนะทาง ทางราชการเนี่ย เพราะฉะนั้นลายมือเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของคนคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ลายมือการตอกของช่างนะครับเรียกว่าศิลปะของช่างเนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างเช่น เล่มนี้เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบของช่างฉิมช่างมือหนึ่งของวัดหนองโพนะครับ ศิษย์ก้นกุฏิสายฆราวาสอีกท่านหนึ่งของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ พอบวชอยู่หลวงพ่อเดิมนี่ถึงสี่พรรษานะครับช่างฉิมเนี่ย บางคนก็บอกว่าช่างสิมช่างฉิมตอกอักขระไม่ได้เพราะอ่านหนังสือไม่ออก เลิกคิดไปเลยครับ ขนาดตอกลายตอกอะไรพวกนี้ได้ตอกอักขระไปเลยจะตอกไม่ได้ครับ และช่างฉิม ตอนก่อนที่จะไปบวช ก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ เมื่อท่านไปบวชแล้ว ท่านก็ต้องพยายามศึกษาท่องบนพยายามศึกษาอักขระเพราะวัดหนองโพก็เป็นสำนักเรียนอีกสำนักหนึ่งนะ นะครับเพราะฉะนั้นช่างฉิมก็ต้อง ก็ต้องอ่านได้ ไม่งั้นมันก็ท่องสวดมนต์ไม่ได้ทีครับเพราะบวชตั้งสี่พรรษาเนี่ย นะครับ หลวงพ่อเดิมท่านก็อ่านหนังสือไม่ออกนะตอนแรกๆเมื่อท่านไปบวชท่านก็ไปอ่านออกตอนบวชเห็นไหมครับ ก็เป็นแบบเดียวกับช่างฉิมนี่แหละเพราะฉะนั้น บางคนบอกว่าช่างฉิม อ่านหนังสือไม่ออกตอกอักขระไม่ได้เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ท่านตอกอักขระอะไรไว้ มีดเล่มนี้เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบของช่างฉิมตอกอักขระ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าไว้นะครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนา พุทธนาเมอินะครับ แล้วก็อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับ เนี่ยพวกสนิมเนี่ยยังจัดจ้านอยู่เลยนะสนิมเนี่ย เห็นไหมครับ เหล็กนี่เก่าจริงนะครับศิลปะของช่างถูกต้องนะครับ ธรรมชาติชัดเจนจัดจ้านทุกจุด แบบนี้ ครอบครองไว้อย่างสบายใจได้เลยนะครับ ครอบครองไว้อย่างสบายใจมีดสวย มีดธรรมชาติอ่านธรรมชาติง่ายการอ่านธรรมชาติออกก็เหมือนกับการอ่านหนังสือออกนะครับ แต่การอ่านธรรมชาติไม่ออก เราก็อ่านหนังสือไม่ออกเราก็ไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนั้นเขา สื่อสารไปทางอะไรนะครับ เราก็อ่านไม่ออกแต่ถ้าเราสามารถอ่านธรรมเราอ่านหนังสือออกเราก็รู้ว่า หนังสือเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเขาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเหมือนอ่านธรรมชาตินี่แหละครับเมื่ออ่านธรรมชาติ เรื่องความเก่าเขาก็จะบอกเรื่องความเก่าความความเก่านะครับ เรื่องความเดิมเขาก็จะบอกเรื่องความเดิมๆเรื่องศิลปะของช่าง ธรรมชาติรอยต่อเก่าๆเป็นอย่างไรธรรมชาติของ โลหะเก่าๆเป็นอย่างไรเนี่ยเราอ่านธรรมชาติออกเนี่ยเหมือนการอ่านหนังสือออกนะครับ เราจะรู้เลยว่ามีดเดิมไหมมีดเก่าจริงไหมศิลปะของช่างถูกต้องไหมธรรมชาติถูกต้องไหม แล้วก็มามาสังเกตพวกพวกแหมพวกอะไรเนี่ยมันแมทกับใบมีดมันแมทมันแมทกับ พวกงาพวกนาคอะไรพวกนี้ไหมมันเก่าถึงกันไหมเนี่ย มันเป็นการ พิจารณาเหมือนการสืบสวนหาหาผู้ร้ายของตำรวจนะครับ เนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนการเราดูมีดเนี่ยก็สืบหาความแท้ ความเก่าเราสืบ ต้องให้ทันหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยต้องเป็นช่างของช่างอะไรเราก็สืบ เราก็สืบจากธรรมชาติสืบจากศิลปะสืบจากกรรมวิธี สืบจาก ลักษณะของแหมของงาของอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยในลักษณะแบบนี้จะทำให้เราเข้าใจในเรื่อง มีดได้ดีเลยทีเดียวนะครับมีดเป็นอะไรที่ดูไม่ยากนะเป็นอะไรที่ดูง่ายนะครับสำหรับเรื่องมีดนี่นะ เนี่ย โอเคครับวันนี้ ก็เอามาให้กับพี่น้องได้ชม วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สองชิ้นเป็นของสำคัญสำคัญทั้งนั้นเป็นของที่มีประสบการณ์สูงนะครับ ก็เอามาให้กับพี่น้องได้ชมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณยี่สิบกว่านาทีว่าจะทำสั้นๆมันก็ไม่เคยสั้นได้สักทีนะฮะ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นาทีนะครับโอเคครับพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะติดต่อรู้จักกับผมนี่ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือใครต้องการอยากจะแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการบูชาวัตถุมงคลแล้วเกิดอิทธิปาฏิหาริย์อย่างไรมีเรื่องเหลือเชื่ออย่างไรเนี่ยลองโทรมาเล่าหรือว่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แล้วก็มาเล่า แชร์กันฟังนะครับเพื่อเพิ่มความศรัทธาต่อครูบาอาจารย์เพื่อเป็นเรื่องเล่าต่อสืบต่อ นะครับให้กับอนุชนคนรุ่นหลังได้อนุรักษ์ต่อไปประมาณนี้นะครับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอ นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami.